อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอเชิญสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์อัลอิสลามียะฮ์ทุกท่านเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2566 ในวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ณ อาคารพิพิธภัณฑ์มัสยิดมุกัรรอมบ้านบางเทา ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.สำหรับสมาชิกในพื้นที่จังหวัดระนอง สามารถเข้าร่วมได้ที่โรงเรียนดำรงศาสตร์วิทยา ตำบลกำพวน อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง ร่วมรับฟังรายงานผลการดำเนินงานประจำปีของเรา และพิเศษสำหรับสมาชิกผู้เข้าร่วม รับทันทีร่มสุดเท่จากสหกรณ์ของเรา ร่วมลุ้นของรางวัลต่างๆ เช่น และรางวัลใหญ่สุดพิเศษ แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับสหกรณ์อิสลามียะห์ธุรกรรมฮาลาล บริการดุจญาติมิตรใกล้ชิดด้วยอิสลาม